จะเกิดอะไรขึ้นหากดวงจันทร์ชนเข้ากับโลก เมื่อดวงจันทร์เข้าใกล้โลกมากขึ้น สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลอย่างรุนแรง เมืองที่อยู่ชายฝั่งจะถูกมหาสมุทรกลืนหายไป แรงโน้มถ่วงมหาศาลของดวงจันทร์จะเหวี่ยงดาวเทียมให้กระเด็นออกจากวงโคจรของโลกจนไม่สามารถใช้งานได้ จะเกิดแผ่นดินไหวในทุกวัน และภูเขาไฟจะระเบิด และเมื่อดวงจันทร์ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ดวงจันทร์จะถูกฉีกออกจากกันด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้เกิดวงแหวนที่สวยงามขึ้นรอบโลก คล้ายกับวงแหวนของดาวเสาร์ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกจะได้เห็นวงแหวนอันงดงามตระการตาเหล่านี้บนท้องฟ้า วงแหวนส่องแสงเมื่อกระทบกับแสงแดด และในทุกๆคืนจะมีฝนดาวตกอันสวยงามจากเศษซากของดวงจันทร์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกมีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าโลกเคยมีวงแหวนเกิดขึ้นมาแล้วประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน เมื่อโลกถูกชนจากดาวเคราะห์ชื่อเทียทำให้เศษซากจากการชนกลายเป็นวงแหวนของโลก จนในที่สุดวงแหวนเหล่านี้ก็รวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ แต่หากวงแหวนเหล่านี้เกิดขึ้นในปัจจุบัน คุณจะได้เห็นแถบแสงบางๆพาดผ่านท้องฟ้าอันสวยงาม แต่วงแหวนยิ่งมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ สถานีอวกาศนานาชาติก็เสี่ยงที่จะชนกับก้อนหินเหล่านี้ได้ ดังนั้นสถานีอวกาศอาจต้องโคจรอยู่เหนือหรือใต้วงแหวนจึงจะปลอดภัย กล้องโทรทัศน์บนพื้นโลกอาจถูกวงแหวนบดบังทัศนวิสัย จนประสบปัญหาในการส่องกล้อง เงาที่ตกกระทบมายังโลกจะมีผลกระทบต่อการทำฟาร์มและการเกษตรเป็นอย่างมาก ซึ่งมีแนวโน้มอีกว่ามันจะทำให้โลกเย็นลงอีกด้วย การปล่อยจรวดจากพื้นโลกก็มีความเสี่ยงมากขึ้นเช่นกัน เนื่องจากพวกมันจะต้องหลีกเลี่ยงวงแหวน เพื่อไม่ให้ชนกับก้อนหินเหล่านี้นั่นเอง นี่คือดาวเคราะห์สุดล้ำค่าที่หนึ่งในสามของมันทำมาจากเพชร ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อว่าเจนเซน มันคือ super Earth ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกสองเท่า แต่มีมวลที่มากกว่าโลกถึงแปดเท่าด้วยกัน รายงานวิจัยจากวารสาร Nature Astronomy เปิดเผยว่า ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ของมันมาก ซึ่งใช้เวลาเพียง สิบแปด ชั่วโมงในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมันครบหนึ่งรอบ นั่นทำให้หนึ่งปีบนดาวดวงนี้เท่ากับ สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้มันหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ด้านเดียวตลอดเวลา แบบดวงจันทร์กับโลกของเรานั่นเอง ด้วยเหตุนี้ทำให้ด้านกลางวันมีอุณหภูมิกว่า สองพัน องศาเซลเซียส ในขณะที่ด้านกลางคืนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส เนื่องจากอุณหภูมิและแรงดันมหาศาลทำให้ดาวเคราะห์เจนเซนมีพื้นผิวที่เป็นมหาสมุทรลาวา และมีแกนกลางเป็นเพชรนั่นเอง ซึ่งนาซาได้ทำโปสเตอร์ชวนท่องเที่ยวที่ดาวดวงนี้ด้วยคำว่า Sky Sparkle ที่คุณจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศเหนือมหาสมุทรแห่งลาวา และคุณอาจได้เพชรสักก้อนกลับมายังโลกอีกด้วย ในปี สองพันสิบสี่ นักวิจัยได้ทำการทดสอบความฉลาดของอีกา ในการทดสอบแรก ผู้ทดลองนำอาหารใส่ไว้ในท่อน้ำเดี่ยว จากการทดสอบพบว่าอีการู้ว่าจะต้องเลือกวัตถุที่มีน้ำหนักมากไปใส่ไว้ในท่อ เพื่อให้วัตถุจมน้ำและระดับน้ำสูงขึ้น จนสามารถเข้าถึงอาหารได้ ในการทดสอบครั้งต่อไป ผู้ทดลองวางอาหารใส่ไว้ในท่อที่มีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกท่อวางอาหารไว้บนทราย จากการทดสอบอีการู้ได้ทันทีว่าต้องหย่อนหินลงไปในท่อที่มีน้ำเพื่อเพิ่มระดับน้ำให้สูงขึ้นถึงจะได้อาหารมา และมันไม่สนใจท่อที่มีทรายอยู่เลย การทดสอบครั้งถัดไป ผู้ทดลองได้ใช้ท่อน้ำสองท่อที่มีระดับน้ำต่างกัน จากการทดสอบอีการู้ได้ทันทีว่าจะต้องทิ้งวัตถุลงไปในท่อที่มีระดับน้ำสูงกว่า เพื่อให้ได้อาหารเร็วขึ้นนั่นเอง จากการทดสอบเหล่านี้เองทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า อีกานั้นมีทักษะและความฉลาดใกล้เคียงกับเด็กอายุ ห้าถึงเจ็ด ขวบเลยทีเดียว หากคุณรู้สึกว่าโลกใบนี้ใจร้ายกับคุณ อย่าเพิ่งเศร้าใจไป เพราะคุณยังมีรอยยิ้มจากดาวอังคารที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ นี่คือรอยยิ้มบนดาวอังคารที่เกิดขึ้นจากปล่องภูเขาไฟชื่อเกล ซึ่งได้ชื่อว่าปล่องภูเขาไฟแห่งรอยยิ้ม ปล่องภูเขาไฟเกลถูกตั้งชื่อตามโยฮันกอตฟรีดเกล นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมัน มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ซึ่งถ่ายได้เป็นครั้งแรกโดยยานอวกาศไวกิ้งออร์บิเตอร์วันขององค์การนาซานอกจากนี้ปล่องภูเขาไฟเกลยังถูกกล่าวถึงในหนังสือการ์ตูนชื่อดังอย่าง Watchmen อีกด้วย เรามารู้จักกับมนุษย์ไร้หัวใจคนแรกของโลกกันครับ ในปี สองพันสิบเอ็ด ชายที่มีชื่อว่าเครกเลวิสในวัย ห้าสิบห้า ปี ป่วยเป็นโรคอะไมลอยโดซิส หรือโรคภูมิแพ้ตัวเองหายากที่กำลังเสี่ยงจะหัวใจวาย จากความเสียหายของหัวใจ และมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง ลินดา ภรรยาผู้เป็นที่รักไม่อยากสูญเสียสามีไป เธอจึงอนุญาตให้ศัลยแพทย์จากมหาวิทยาลัยเท็กซัสนำเครื่องมือหมุนเวียนและสูบฉีดเลือดมาใส่แทนที่หัวใจของสามีเธอ ซึ่งแพทย์ก็สามารถทำได้สำเร็จ และนายเลวิสก็ฟื้น และสามารถพูดคุยตอบโต้กับแพทย์ได้หลังจากการผ่าตัดไปเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น และเขาก็ได้กลายเป็นคนไร้หัวใจคนแรกของโลก ซึ่งเครื่องมือนี้คือเทคโนโลยี Continuous Flow หรือเครื่องหมุนเวียนและสูบฉีดเลือดที่ดรบิลลี่โคนและดรบัสเฟรเซอร์สร้างขึ้น อย่างไรก็ตาม แม้การรักษานี้จะได้ผล แต่นายเครกเลวิสก็เสียชีวิตลงในเดือนต่อมาจากอาการตับและไตวายนั่นเอง เคปเลอร์ หกเก้าสี่ ห่างออกไป สองพันเจ็ดร้อย ปีแสง นี่คือดาวเคราะห์หินคล้ายกับโลกที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีมวลมากกว่าโลกเกือบสี่เท่า ที่อาจมีทวีปขนาดมหึมาเพียงทวีปเดียว และมีทะเลทรายขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง หนึ่งปีบนดาวเคราะห์ดวงนี้จะมี สองร้อยสี่สิบสอง วัน ที่โคจรอยู่ในเขตที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่า เคปเลอร์ หกเก้าสี่ มีอายุประมาณ เจ็ดพัน ล้านปีเลยทีเดียว นั่นทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หรือช่วงอายุประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน ล้านปี ซึ่งอ้างอิงจากสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกเมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว นี่คือภาพถ่ายนอกอวกาศที่น่ากลัวที่สุด จนอาจทำให้คุณหายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บรูซ แมคเคเลส ได้ปฏิบัติภารกิจทดสอบระบบเจ็ตแพ็คหรือกระเป๋าที่ขับเคลื่อนด้วยไอพ่นไนโตรเจน เขาลอยเคว้งคว้างออกไปนอกยานอวกาศไกลถึง สามร้อยยี่สิบ ฟุต หรือเกือบ หนึ่งร้อย เมตร นั่นทำให้เขากลายเป็นมนุษย์คนแรกที่เดินในอวกาศโดยไม่มีสายใดๆยึดไว้กับยาน ซึ่งหากกระเป๋าเจ็ตแพ็คชุดนี้เกิดความเสียหายหรือขัดข้อง บรูซ แมคเคเลส อาจล่องลอยอยู่ในอวกาศไปตลอดกาล แต่ภารกิจนี้ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี และเมื่อเขาถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรณช่วงเวลานั้น เขากล่าวว่า สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ตอนนั้นคือ ความหนาวเหน็บที่มีแค่เขากับความเวิ้งว้างในอวกาศ คุณรู้หรือไม่ว่าการเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคตนั้นเป็นไปได้จริง ตามไปดูกันครับว่าทำได้อย่างไร สมมุติว่าอีลอน มัสก์สามารถสร้างจรวดที่เดินทางในอวกาศได้เร็วถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง หรือ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเมตรต่อวินาที และหากอีลอน มัสก์ตัดสินใจใช้เด็กฝาแฝดอายุ สิบ ขวบ มาทดลองเดินทางข้ามเวลาด้วยการส่งเด็กแฝดคนแรกออกไปนอกอวกาศกับจรวดลำนี้ ที่เดินทางด้วยความเร็ว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านเมตรต่อวินาทีเป็นเวลา ห้า ปี จากนั้นเดินทางย้อนกลับมายังโลกด้วยความเร็วและเวลา ห้า ปีเท่าเดิม เมื่อจรวดลำนี้กลับมาถึงและลงจอดบนพื้นโลก เด็กแฝดคนแรกที่เดินทางไปกับจรวดจะมีอายุ ยี่สิบ ปี เท่ากับระยะเวลาในการเดินทาง แต่เด็กแฝดอีกคนที่อาศัยและเติบโตอยู่บนโลก ในตอนนี้เขาจะมีอายุถึง สามสิบสาม ปีเลยทีเดียว ซึ่งคุณอาจเคยเห็นการเดินทางข้ามเวลาที่ลูกสาวแก่กว่าพ่อมาแล้วในหนังเรื่องอินเตอร์สเตลล่า และนี่คือความน่าพิศวงของกฎฟิสิกส์ในห้วงอวกาศ จะเกิดอะไรขึ้นหากเราเดินทางไปในอวกาศหนึ่งปีแสงต่อหนึ่งวินาที แค่เพียงเสี้ยววินาทีของการเดินทาง คุณก็หลุดออกมาจากระบบสุริยะของเราแล้ว สองชั่วโมง เราจะมาถึง Pillar of Creation มันคือเนบิวลาที่ให้กำเนิดดวงดาวต่างๆมากมายในอวกาศ ห้าชั่วโมง เราเดินทางมาถึงสตีเฟนสัน สองขีดหนึ่งแปด มันคือดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล หนึ่งวันในการเดินทาง คุณจะหลุดออกมาจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา หนึ่งร้อยสิบห้า วัน เราก็หลุดออกมาจากกลุ่มกาแล็กซี่ที่มีมากกว่า ห้าสิบสี่ กาแล็กซี่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม สิบหก ปี เราจะบินออกจากกลุ่มกระจุกกาแล็กซี่ที่มีกาแล็กซี่ต่างๆรวมกันมากกว่า หนึ่งแสน กาแล็กซี่ หนึ่งร้อย ปี เราก็มาถึงหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักกันในชื่อตัน หกหนึ่งแปด หลังจากเดินทางมาแล้ว หนึ่งพัน ปี ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางสุดท้ายนั่นคือขอบจักรวาล ซึ่งณตอนนี้เราอยู่ห่างจากโลกประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านปีแสง